เมื่อตอน บ่ายสามโมงนะครับอังกะลุงได้มาแสดงแล้วนะครับอยู่ในตลาดศาลเจ้าคุ้งสำเภาศาลาประชาคมนี้นะครับ ท่านใดเข้ามาเรียนเชิญลงทะเบียนให้น้องๆหน่อยนะครับติดสติ๊กเกอร์ว่าได้มาร่วมงานแล้วตลาดศาลเจ้าคุ้งสำเภาสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักครับนะฮะ แล้วก็เดินชมให้ทั่วก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่ามีหลายเจ้ามากเลยนะครับ เรียนเชิญครับ วันนี้อากาศดีมากเลยฮะแดดแรงนิดนึงนะฮะ อีกไม่นานครับพอแดดร่มลงนะครับทั้งส้มกล้วยนะครับ กระท้อนห่อนะครับ มีลูกชิ้นปิ้งเตา และตลาดเจ้าคุณลำเภาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มานะครับ ขอให้มีความสุขกับการ ช็อปชิมแล้วก็ใช้นะครับอ่าซื้อนำกลับไป นะครับแล้วพรุ่งนี้ยังมีหนึ่งวันนะอย่าลืมไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะครับวันนี้เป็นรอบของประชาชนทั่วไปร้องเพลง ของแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับอ่าศิลปินแห่งชาติ ปีที่แล้วท่านมา วันนี้มาฟังเพลงรำลึกแม่ผ่องนะครับ
ตอนนี้ของของผู้ใหญ่คนใหม่ล่าสุด
กอดหมอนนอนหนาวนะครับนี่หนึ่งในผลงานเพลงของแม่ผ่องศรีนะครับถือว่าถ้าท่านไปที่ตลาดทองทองจะเห็นมีแพ นะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาก่อนท่านอยู่ที่นี่นะครับท่านเป็นชาวแม่ลงนะครับเกิดวันที่ห้าเดือนนี้นะเดือนเดือนวันที่ห้าเดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ ท่านเสียด้วยอายุแปดสิบห้าปีนะครับเพลงเพลงดังๆของท่านรำลึกแม่ผ่องศรีศิลปินแห่งชาติรวมวิถีชัยนาทที่มโนรมนะครับด้านนอกในทางของวัฒนธรรมจังหวัดนะครับและทางท่องเที่ยว รบกวนช่วยอุดหนุนทุกร้านเลยนะครับร้านละนิดละ ถือว่าอายุไม่ธรรมดานะครับของเจ้าต้นโพนะครับแล้วก็ชาวตลาดคุ้งสำเภาและคณะกรรมการของเจ้านะครับนี่มีห้องน้ำให้นะครับเรามีห้องน้ำให้บริการ นะครับชายหญิงด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปนั่งชมการประกวดนะครับมีกิจกรรมหลายอย่างเพลงทรงเครื่องนี่ นักแสดงเป็นหวานนะครับ กระท้อนห่อมีโรตีมัตตบะนะครับอร่อยมาก โรตีนะครับมีเครื่องจักสานจากวัดโคกแล้วก็จากตำบลศรีระดานมีกายศาสตร์มีน้ำผักแขวปั่นสุขภาพนะครับมีปลาร้าปรุงสุกนี่ มีของหมู่สองนะครับเออ ของม่วงหนังนะครับมีมาจำหน่ายด้วยจากบ้านของม่วงหนังหมู่สอง มียาหมองนะครับยาอมและมีพวกนี้หนึ่งวัน นะครับ ร้านเราจะจำหน่ายแค่ยี่สิบนาฬิกาถึงสองทุ่มนะครับ สแกนจ่ายได้นะเด้อทุกคน
นายกต้อยนายกอบจมาเยี่ยมครับ
มีโทรศัพท์มาแต่ลืมเอาตังค์เงินสดแต่มีเงินในบัญชี
หม่าล่าไม้ละสิบบาทจัดซื้อสิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้
โอนได้นะครับร้านค้ารับสแกนนะครับ มีค่าธรรมเนียมนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเป็นส้มตำต่อคิวเลยอ่ะ
แกนไม่เป็นเรามีเจ้าหน้าที่สอนให้นะครับสแกนจ่ายได้นะครับ
สวัสดีครับ เสียงเราทั้งนั้นครับ
ขอบคุณทุกท่านที่มาเยือนเลย
ใช่ไหมพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันดับแรกนะครับรบกวนจะกราบไหว้เจ้าพ่อกวนอิมก่อนเลยนะครับ เจ้า
สวัสดีค่ะโอ้หน้าตาค่ะ ตรงนี้เป็นมโนรมหมดเลย
จ้า จ้าดีจ้า จ้านี่นายกมาจอมเยี่ยมแล้วเนี่ยนายกต้อยครับ น่ารักใครใครดีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเยี่ยมมาเยี่ยม
จ้ะเอาตรงไหนดีอะตรงนี้
ใช้เพลง น้ำตาเมียหลวงครับคุณจุลลักษณ์กสิกิจครับ